ก็อยู่แต่กับแม่
อีกครึ่งชั่วโมง จะเริ่ม ฉีดยาแล้ว ปลาไหม ปลาไหม
นอนหน่อยนะเก่งดูป้าดูป้าดูป้าดูพี่
นอน พ่ออยู่เนี่ย นอนลงนอนลง พ่อดูดิมีนาดูนี่ดูมีนานี่ลูกดูนี่ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ ดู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  จะเอาตัวไหน
นี่ไงลูกสีแดงสีเหลือง สีไหนคะ
นี่ดูนี่ดูโอ้ปลาปลาปลา ดูปลาดูปลาดูปลา
แล้วเอามดออกนะ
โอ้โห มีนาจะลูกบอลมีนาดูนี่ลูกดูนี่ดูนี่โอ้โหสวยจังสวยจังโอ้โห สวยจังสวยจังอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย ไม่เอาไม่เอา
มดออกมดออกแล้วมดออกมดออก
โอเคโอเค
เสร็จละเสร็จละ เก็บเก็บ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวเดียว เดียว